กันเจ้าข้า หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณะมะ
ได้แล้วเจ้าลองถวายแล้วเจ้าถวายเอา
กลังกะโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อนุตตรังปุญญาเขตัง โลกัสสาติ อิมานิมยังพันเต วาลุกะเจติยานิ ละตนัตตยัสสะพุทธา ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายาสุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเจดีย์ทรายแก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเจดีย์ทรายของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทินสุขินังวัตเมธานัง ปัจจัยทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโห ตุ
ไม่หังปาปุณติปาปุ
หมุนอะไรน่ะ
ชั่วโมงได้
จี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 
ทีวีอะไรช่องเขาเถิงไง
เออ
ไปกับไม่
ไฟไหม้ไปแล้ว
ลองไฟมันนะ